แน่พี่น้องสะออนนำกันเนาะจ้ะ ทุ่งสวยงามมากเลยพี่น้อง แบบอลังการงานสร้าง แบบสวนใหญ่มากเลยจ้ะข้างหลัง แบบงามมากพี่น้องงามมากงามแบบบอกบ่ถูกงามคักงามแน่ งามแบบอลังการงานสร้างพี่น้องจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องพี่น้องวันนี้สิพามาเบิ่งไอ้ดอกซากุระเนาะจ้ะดอกซากุระหรือว่าต้น kirsebær ภาษาเดนมาร์กเนาะจ้ะหรือว่าเราจะเรียกดอกซากุระหรือลูกเชอรี่ที่กินได้พี่น้องข้างบนนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวเสเบิ่งพี่น้อง จ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือ ภาษาเดนมาร์กเรียกว่า kirsebærtræ หรือว่าดอกซากุระที่เขาเอิ้นภาษาญี่ปุ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ที่คนไทยเรียกซากุระพี่น้องโอ้ยงามพุดอะ เสน่ห์ของฤดูใบไม้ผลิสิเข้าหน้าร้อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ งามคักงามแน่ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พุ่นน่ะ อันนี้เป็นเรียกว่าบ้านเฮาอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าลูกเชอรี่เด้อพี่น้อง ลูกเชอรี่แดงลูกใหญ่ๆเนาะ เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ ซากุระแต่ว่ามันเป็นลูกเอ่อเชอรี่ที่เฮากินได้พี่น้องเนาะอีกอย่างอีกชื่อหนึ่งที่เฮาเอิ้นกันเนาะหรือว่าในนามที่เขาเอิ้นในฮู้จักกันก็คือซากุระพี่น้อง โอ้ยงามคักงามแน่ พู้นน่ะ สวยๆสวยๆ ต้นบักใหญ่หนึ่ง จ้ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นทุ่งดอกนำ้มันเนาะจ้ะ ดอกนำ้มันสีเหลืองอร่ามเนาะ งามขนาดเลยพี่น้อง ปานดอกคูณพี่น้องเอ้ยงามคักมื้อนี้ ดอกกุหลาบที่เฮาเก็บไปกินลวกกินเนาะจ้ะ พู้นน่ะพี่น้อง อืมงามคักงามแน่ มึงแหน่ เหลืองอร่ามงามตาขนาดพี่น้อง ตัวนี้ดอกมันก็จะโลนแล้วเนาะจ้ะ นี่ สวยงามมากเลยพี่น้องจ๋า สวยงามไม่แพ้ดอกคูณบ้านเราเลย มึงแหน่พี่น้องเอ้ย อืม จั่งซี้ก็ยังกินได้อยู่เด้อพี่น้องอย่าว่ากินบ่ได้เด้อกินได้คือเก่าเด้อจ้ะนี่ มีฮอยคนเด็ดแล้วเรียบร้อย <laughs> มีฮอดน้อยฮอยคนเด็ดพี่น้อง อืมจั่งซี้นี่กำลังแซ่บคือเก่าเนาะจ้ะนี่ กำลังแซ่บๆเลยนี่นี่นี่เนี่ย เนี่ยกำลังแซ่บๆเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่เก็บเนาะจ้ะ บ่เก็บมื้อนี้มาให้ชมความงามของดอก นำ้มันหรือดอกลาบพี่น้อง งามคักบ่ สีเหลืองอร่ามปานดอกคูณเลยเนาะ พู้นน่ะสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง สวนใหญ่คักโอ้ยอันนี้ครึ้มเด้พี่น้องคันแม่นแดดออกนี่แบบสีมันสิจ้ากว่านี้เนาะจ้ะ พามาส่องเบิ่งเนาะ พามาส่องเบิ่งดอกไม้ดอกไม้ งวดนี้พาชมแต่ดอกไม้พี่น้องอืม โอ้ยงามคัก พี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือสวนดอกทิวลิปทั้งนั้นเนาะจ้ะเดี๋ยวสิขยายมาให้เบิ่งงามขนาดพี่น้องเบิ่งแหน่ เดี๋ยวสิลองย่างลงไปเบิ่งเนาะบ่แน่ใจว่าเพิ่นให้เข้าไปเบิ่งบ่เพราะว่ามันเป็นเอ่อ private ของเขาเจ้าเนาะเป็นส่วนบุคคลเดี๋ยวลองไปถามเพิ่นเบิ่งพี่น้องโอ้งามขนาด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกธงที่สองของที่เราไปเบิ่งคราวที่แล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งธงที่สองพี่น้องธงนี้ใหญ่กว่าเก่างามพี่น้อง พอทางลงแล้ว <laughs> ถามเขาเจ้าเอา ทางลงแล้วพี่น้อง ถามฝรั่งมาบางหันเนาะก็เจ้าผ้ายางลงมาเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวยางไปฮอดใกล้ๆเดี๋ยวชายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถึงแล้วพี่น้อง สีขาวจ้านี่สีขาว พบเจสัน สีขาวพี่น้อง โอ้ยสีขาวงามเด้อพี่น้องดอก มึงเนี่ยนี่ ดอกจะเป็นสั้นๆเนาะจ้ะอันนี้แถวสีขาว โอ้ยงามขนาดพี่น้องพี่น้อง โอ้ยสวยงามมากเลย งามคักงามเนี่ย <laughs> ลูกไส้มองหน้าโอ้ยงามค่ะพี่น้อง ให้จุบปากกันเด้อมันงามอีหลีได้เป็นตะสอนมึงเนี่ย โอ้ยผู้ใดเด็ดมากเลย โอ้ยงามค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่งเห็นปีแรกเนาะจ้ะแถวนี้ไหมมึงแน่พี่น้องมึงแน่มึงแน่ ไปเที่ยวไปเที่ยวอยู่พูดได้ ปาดข่อยสะอ่อนเฮียง งามคักพี่น้องเอ้ย ปาด มึงมึงมึงทางพี่ อันนี้คือแถวสีขาวพี่น้องแถวสีขาว เมียนไปหมดเลยเถี่ย อ้อยต่อยพี่น้องดอกทิวลิปเนาะจ้ะ อันนี้ดอกทิวลิปสีขาวจ้ะทิวลิปสีขาวเนาะ โอ้ยงามคักเด้พี่น้องเอ้ยมึงแน่มึงแน่สะอ่อนน้ำข่อยแน่เด้อพุ่นน่ะ พามาส้มดอกธงดอกไม้มื้อนี้เนาะ บ่ได้เข้าป่ามื้อนี้พามาเบิ่งดอกไม้พี่น้องมามา ปาดพี่น้อง อันนี้สีขาวเนาะอันนี้สีขาว เบิ่งสีชมพูก็งามเด้อพี่น้อง เฮาย่างมาเบิ่งเรื่อยๆพามาเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้อง พามาเบิ่งพามาเบิ่งงามคักงามเนี่ย โอ้ย มึงเด้อพี่น้องเด้อ มึงแน่ ปาดอันนี้อันนี้อันนี้สิเป็นอ่า ดอกขาวแดงเนาะพี่น้อง ขาวแดงจ้ะ ก็คือ สีแดงตรงนี้แล้วก็ ตรงปลายๆมันสิเป็นสีขาวพี่น้องปาด อลังการงานสร้างพี่น้อง ข่อยละเงิดพระเจ้าเงิดน้ำข่อยแน่ โอ้โอ้โอ้จะมางามบ่ดอกกระเดียแท้ปานวาดเอาโลดเบิ่งแน่ โอ้ยงามคักเจสันมาก่อน รู้สึก <laughs> วาด เก๊กขาใส่ดูเป้ยลูกชายพาเบิ่งดอกไม้ <laughs> เบิ่งแน่พี่น้องสะออนน้ำกันเนาะจ้ะ ธงสวยงามมากเลยพี่น้อง แบบอลังการงานสร้าง แบบสวนใหญ่มากเลยจ้ะข้างหลัง แบบงามมากพี่น้องงามมากงามแบบบอกบ่ถูกงามคักงามแน่ งามแบบอลังการงานสร้างพี่น้องจ้ะ พับเดี๋ยวพาไปเบิ่งต่อพี่น้อง อืมพี่น้องพี่น้อง ไปต่อไปต่อ งามคักงามแน่อุ้ยเบิ่งแน่ โอ้ยปานวาดเอา ป๊าดอันนี้ก็สีชมพูนี่ก็งามเลยพี่น้อง แปลงนี้สีชมพูนะจ๊ะ ชมพูแต่ว่ากีบดอกจะอีกแบบนึงพี่น้อง อันนี้จะกีบดอกแบบว่าแหลมๆเนาะจ้ะ โอ้งามคักพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ ข่อยบ่รู้ว่าข่อยสิอ่อนสะอ่อนจั่งใดงามคักโพด มาพี่น้องมามาเบิ่งกันต่อ งามคักงามแน่นี่บ่รู้เพิ่นเฮ็ดหยัง ปื๊ดพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งสวนทิวลิปเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่มพามาชมความงาม ชมดอกไม้ ปื๊ดงามคักสวนบักใหญ่พี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่สวนใหญ่คัก สวนใหญ่คักใหญ่แน่ อันนี้สิเป็นสีนี่ ปูดพู้นน่ะ งามคักงามแน่เด้อพี่น้องเอ้ยมึงแน่ บาดนี้ มาเบิ่งสีแดงพี่น้อง อันนี้สีชมพูเรียบร้อยแล้ว ปูดพู้นน่ะ สีงามคักดอกก็ทรงงามพี่น้อง อันนี้จะเป็นสีแดงแล้วล่ะ สีแดงแรงฤทธิ์อันนี้จะเป็นกีบธรรมดาพี่น้อง กีบดอกธรรมดาเนาะจ้ะ นี่กีบดอกแบบนี้เนาะ ป๊าดพี่น้องดอกทิวลิป งามคักงามแน่มั้งเนี่ยป่านในหนังสือวาดไว้เอารถเนาะ แดงจึ้งครึ่งอยู่ตัวนี้ก็ได้ อันนี้แดง อันนี้แดงสดเด้อพี่น้อง อันนี้สีแดงสด อันนี้มาเบิ่งอีกแดงนึง อันนี้จะแดงเลือดนกย่อง แดงแบบช้ำๆเนาะจ้ะนี่ อันนี้จะแดงแบบช้ำๆปูดพี่น้องเอ้ยจะมางามคักกระโดดเดียแถวประเทศนี้ ป๊าด ป่านในหนังสือนิยายเอารถงามคักหลาย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ข่อยเบิดคำสิเว้าข่อยจุปากแน่เด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้อข่อยสอนอีหลีเบิ่งแหน่คันหมู่เจ้าได้มาเฮ็ดนำข่อยหมู่เจ้าก็สิสะออนคือกันล่ะเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ มันงามได้คักได้แน่แท้ล่ะเบิ่งแหน่ แถวนี้สิเป็นสีเหลืองพี่น้อง ฝั่งนี้สีเหลืองแล้วจ้ะแถวนี้บ่งามปานใดพามาเบิ่งแถวงามๆ แถวงามๆพี่น้อง พู้นน่ะสีเหลือง นี่พุ่นสีสีพุ่นแฮ่งงามพี่น้อง อันนี้มาเบิ่งสีเหลืองพี่น้อง สีเหลืองนี่ก็จะดอกสวยงามอุ้ยเหลืองดอกคูณพี่น้อง เหลืองดอกคูณ เป็นซ้อนพร้อมเด้พู้นน่ะ เป็นสั้นเป็นสั้นเลย เหลืองดอกคูณจ้ะนี่เหลืองดอกคูณป๊าด อืมข่อยสะออนพี่น้องเอ้ย ป่าบักใหญ่เลย ป๊าด อืม งามคักงามแน่ งามคักงามแน่งามคักงามแน่งามแน่งามคัก อันนี้สีแดงพี่น้อง อันนี้ยังบ่ทันได้ออกดอกสองแถวนี่สองแถวบ่ทันออกดอกกำลังออก นี่ซุมนี้ออกแล้ว อันนี้ก็แดง แดงแบบอุ้ยแดงงามพี่น้องเอ้ย แดงเรื่อยๆแดงเข้มเลย ปลายดอกก็จะเป็นเรียวๆแบบนี้ โอ้สีนี้งามเพื่อน งามทุกสีแล้วพี่น้อง งามทุกสีเลยจ้ะ มีสีสีส้มนำพี่น้อง สีส้มอยู่แถวนี้ เขาย่างไปเบิ่งสีส้มนำเนาะ พาเบิ่งสวนดอกทิวลิปเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้โอ้ยสะออนนำข่อยแน่พุ่นน่ะ สะออนคักไหม งามคักงามแน่ไหม แน่สุดลูกหูลูกตาเลยพุดะ ปาด งามคักแท้วะ อันนี้อยู่ต้นเดียวๆพี่น้องให้เห็นต้นเดียวๆกับต้นงามไหมต้นบักใหญ่เลย อืมมึงนี่ มึงนี่มึงนี่มึงนี่ อันนี้ก็แดง สิมีสีแดงอ่าหลายสีแต่ว่าอาจจะเป็นหลายพันธุ์เนาะพี่น้อง พันธุ์แบบดอกซ้อนกับดอกบ่ซ้อน แล้วก็ดอกเป็นกลมๆอันนี้ก็เป็นแหลมๆแล้วอันนี้มันกับจะพันธุ์หน่อยหรือเปล่าบ่รู้หรือพันธุ์เดียวกันบ่รู้นะ งามคือกัน สังเกตใบมันจะบ่คือกันคนละพันธุ์อยู่ ป๊าดโถ พี่น้องเอ๋ยสะออนนำข่อยแน่ มานี่ งามคักเดี๋ยวพามาเบิ่งสีส้มแถวสุดท้ายของสีส้มพี่น้อง มานี่มานี่ อืม งามคักเด้องามคักงามแน่ มึงแน่มึงแน่ อืม พี่ล่ะ ป๊าด นี่สีส้มพี่น้อง สีส้มนี่ก็จะบ่ซ้อนหลายเนาะจ้ะ บ่ซ้อนหลายสีส้ม ป๊าดงามคักแท้พี่น้อง งามคักแน่ไหม มึงนี่ ป๊าด ปานเมืองสวรรค์เอาโลดพี่น้องเอ้ยงามคักหลาย สวยงามปานเมืองสวรรค์เลย มีแต่ดอกไม้มึงแน่ ป๊าดข่อยสมาสะออนคักแท้บัดทีนี้ พี่น้องมึงแน่ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าเบิ่งซอยกันแน่ ข่อยก็สะออนนำแหม ข่อยซื้อสะออนแท้นี่แหม มึงแน่ สะออนคักให้ งามคักงามแน่มึงแน่ สีทองเลยอันนี้เหลืองออกทอง เหลืองทองเหลืองออกสมสมทั้งทองพี่น้องงามคัก จ้าพี่น้องวันนี้ก็พามาเบิ่งเนาะจ้ะทางข้างหลังเขาเจ้าสิปลูกเอ่อปลูกไว้ถ้าขายเอ่อ หัวมันเนาะจ้ะหัวมันขายส่งต่อให้คนที่เขาเจ้าซื้อเนาะหรือว่าพวกชาวนาเขาเจ้าสิไปปลูกต่อเนาะ เบิ่งพี่น้องงามคักงามแน่เบิ่งพูดละเต็มสุดสายตาเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาชมอ่าดอกไม้ดอกทิวลิปเนาะจ้ะนี่ก็คืออ่าเสน่ห์ของหน้าร้อนหรือว่าหน้าอ่าดอกฤดูใบไม้ผลิหรือดอกไม้นะช่วงช่วงนี้ก็คือใบไม้ผลิเนาะจ้ะยังบ่ทันได้เข้าร้อนอีหลีเนาะก็คือนี่เสน่ห์ช่วงนี้ก็คือเสน่ห์นี่แบบนี้แหละพี่น้องสีสันจะแตกต่างจากช่วงอ่าฤดูอ่าร้อนเนาะจ้ะฤดูร้อนก็จะมีเห็ดมีหยังเนาะดอกไม้ก็จะเริ่มร่วงเป็นบางอย่างแต่ช่วงนี้ก็ ดอกไม้พวกนี้ละพี่น้องเสน่ห์ จ้าจังใดก็ ฝากเอ่อกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ในด้วยจ้าจากช่องคนไทยในเดนมาร์กและเดนมาร์กสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า